สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับเพื่อนๆกันครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเกม เจ็ด บาทนะครับ ผมว่าต่อไปนะครับ มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการแจ้งข่าวอัปเดตนะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับ ดัตตัวใหม่เนี่ยมันจะเข้ามาในวันที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็ปกติแล้วนะครับ เวลาที่เกม เจ็ด บาทมันอัปเดตข่าวสารเนี่ย มันจะอัปเดต patch Preview PatchNote ก่อน หนึ่ง วันนะครับ แต่สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ต้องบอกว่า Preview Patch Update ก่อน หนึ่ง วันเนี่ยมันไม่มีเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้นะครับเขาบอกว่าแจ้งปิดปรับปรุงในวันที่ เจ็ด เดือน หนึ่ง นะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้มันจะปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้านะครับ จนถึง สิบเอ็ดโมงตรง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนเวลา แปดโมงด้วยนะครับ นั่นแหละครับ วันนี้นะครับ <laughs> ที่ทีมงานเขาแจ้งเนี่ยมีเพียงเท่านี้จริงๆนะ คือแจ้งกำหนดการปิดปรับปรุงในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็นอกจากนี้นะครับเขาก็จะมีแจ้งเตือนอีกนิดนึงครับว่าแพ็กเกจแล้วก็กิจกรรมที่สิ้นสุดลงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมสุ่มเนี่ยก็จะถูกนำออกจากเกมถึง สาม ตู้เลยนะครับ จะเป็น Step Up โอกาสทอง Return ตู้ Festival นะครับ King Face แล้วก็สุดท้ายสุ่มคัดสรรสุดพิเศษครบ สองจุดห้า ปี Grand Cross นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง สาม ตู้นี้นะครับ ใครที่ยังค้างตู้ไหนอยู่ อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เสร็จด้วยนะ และกิจกรรม สองจุดห้า ปี Grand Cross นะครับทั้งหมดเลย พูดง่ายๆคือในหน้ากิจกรรม สองจุดห้า ปี Grand Cross ในเกมนะครับมันก็จะถูกนำออกทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังเคลียร์คอนเทนต์ไหนไม่ครบนะครับยังไม่ได้แลกของรางวัลจากคอนเทนต์ไหนดองไว้อยู่ อย่าลืมไปแลกกันให้เสร็จภายในวันนี้ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยอาจจะตื่นมาไม่ทันนะครับ หรือว่าอาจจะลืมแล้วก็อดแลกได้นะครับ รวมไปถึงกิจกรรม Holiday นะครับ และแพ็กเกจของ สองจุดห้า ปี Grand Cross ทั้งหลายนะครับ ก็จะถูกนำออกจากเกมแล้วนะ ใครอยากจะไปจัดแพ็คไหนไว้ก่อนครับ ก็ไปจัดกันไว้ได้เลยนะ และอย่างสุดท้ายครับก็คือการรีเซ็ตหอคอยแห่งการฝึกฝนนะครับ ก็สำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้จริงๆเพื่อนๆสำหรับคลิปอัปเดตข่าวสารเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้กับเพื่อนๆอีกทีในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยก็รอถึงตอนเย็นเลยนะว่าทีมงานเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรอัปเดตเซอร์ไพรส์เพิ่มเติมนะครับ สรุปว่าไม่มีนะ แต่ว่ามันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เขาอัปเดตพร้อมกันในวันนี้นะ ก็จะเป็นคลิปเปิดตัวดัตตัวใหม่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ก็สำหรับดัตตัวใหม่นี้นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยก็จะ Update ลงเซิร์ฟ global แล้วนะ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้นะครับ ก็คือเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมเพชรให้พร้อมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิป Update สั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。